สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับสามทิดชาแนลเถ่าแต่แขวเตี้ยงนุ่มไม่แล้วครับผม ครับกลับมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับมื้อนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าอยู่หน้าทงนี่แหละครับ ว่าสิพาพี่พาน้องเฮาออกมาเฮ็ดตรงเฮ็ดต้อน ซ้ำซา น้ำมันลดลงแล้วครับ เพื่อน้ำมันหลากมันมากมาอีกเฮาสิเฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ บุญข้าวสากกันแล้วแล้ว กับบรรยากาศนี้ครับช่วงบ่ายๆบ่าย3 โมงสิ4 โมงกำลัง3 โมงสิ4 โมงครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝุ่นทั้งฝุ่นฝนตกฟ้าห้องบึมบัมบึมบัมอยู่ ตามที่เก่าสิ่งเอาของมาไว้ทงให้ทงหน้าแล้วละเตรียมสิ่งเตรียมของมาแล้วละ ก็สิมาเฮ็ด ตรงน้อยต้อนน้อย พ่อรัดปูรัดปลาครับ มันสิมีปูมีปลาบ่บูครับเพราะว่าฟ้าฝนมัน ตกดู น้ำมัน หลากมันมากดู โดยเฉพาะเที่ยวนี้นะแห้ง ช่วงเช้าๆสามทิดกับพาพี่พาน้องออกมาเบิ่งแล้วล่ะ สถานการณ์ น้ำ หลังจากน้ำลดน้ำหลากแล้ว ก็คือจังเห็นนี่แหละครับ นี่ละ ไม้ไหลก็เอามาแล้ว เหลือแต่สิเอา ถุงปุ๋ยที่มันกั้นขึ้นมาอีกครับเอาขึ้นมาแล้วหน่อยนึง ตรงก่อนเฮาก็เอามาแล้วมันกับผุกับพังไปตามอายุ ไขตามกาลเวลาของมันล่ะพี่น้องเฮ็ดได้ซ้ำใดก็สิเอา มื้อเช้าก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วล่ะเขาในหน้าเขานี่ หลังจากน้ำลดน้ำหลากแล้วมันเป็นจังซี่ละ พุ่นฟ้าฝนห้อง บึมบัมบึมบัมอยู่ครับทาง ฝากผู้ทางโน่นสังหมุนแต่ว่าทาง พุ่นทางผู้เวียงทางเขื่อนน่ะตกแล้วครับ ก็สิเฮ็ดไว้หมองนี้ก่อนครับหมองนี้ก่อน หมองเก่าเฮานี่ก่อน ชวนหมองหันกะ เดี๋ยวจังเฮ็ด ให้น้ำมันลดลงก็นี่หลายเติบก่อนครับน้ำมันหลายอยู่พุ่นแล้วก็กำแพงเฮาก็พังคือมื้อเช้าที่สามทิดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนั่นล่ะ ลมครับลมดีลมดี ไป เคลียร์พื้นที่ก่อน จังเบิ่งจังเฮ็ดบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆครับ มาครับเดี๋ยวเอาถุง ปุ๋ยใส่ดินออกก่อนเหลืออีก2 ถุงโอ้ คือส่งลึกแท้โอ้มองนี้มันแตกครับ เอาขึ้นแล้วถุงหนึ่ง อีก2 ถุง น้ำคือแห้งแต่เนาะเฮ็ดได้บ่เนาะ เพิ่นว่าพายุสิมาอีกครับ ก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดไว้ หาเทียมันน้ำมันหนุนขึ้นมาอีก มาอีก มันสิเฮ็ดบ่ทันครับ โอ้ หนัก ตรงนี้หนัก เอา นี่ข้าวสากครับ ข้าวสากแม่บ้านเขาเอามา ยาย มายายนำท่งไฮ่ท่งนา นำร่องน้ำ ช่องน้ำไหลนี่ละ ตามความเชื่อของคนอีสานครับ มาให้บรรพบุรุษ มาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตาทวดที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่นำท่งไฮ่ท่งนาเนี่ยครับ เพิ่นได้มารับมาเอา เอาไปไว้หม่องอื่นก่อนเนาะ มาไว้พี้ก่อน เอามาก็บ่แก่ให้เพิ่น เพิ่นสิกินจั่งใดนี่แหม เคลียร์พื้นที่ก่อน ฟ้ากะแลมาแล้ว อู้ ฝนขาวมาแล้วครับ สิทันบ่ ตรงอันเก่าเฮา ตอนอันเก่าเฮาล่ะครับนี่ ขาดแน่กะซ่อมแซม ซ่อมแซมเอา สิเฮ็ดยากแน่จักหน่อย น้ำมันแห้ง เดี๋ยวสิเกาะอันนี้ไว้ก่อน ลองเบิ่ง นี่ละ อุ้ย ฝนแม่ เสียงฟ้าฮ้อง ปลูกไว้ก่อน อันนี้ไปซักไว้ก่อน ประมาณนี้แหละครับ มันก็สิมาฮอดนี่ละ หม่องเก่ามันนี่ละ ก็สิมาฮอดนี่แหละครับ ไปเดี๋ยวสามทิดก็สิเฮ็ดก่อน ฟ้าวเฮ็ดก่อน ผุ่นฟ้าขาวมาแล้ว ฮ้องบึ้ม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 แหลมาแล้ว มันสิบ่ทันครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนที่เฮาเฮ็ดแล้วนำกัน เอา วันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ตรงตอนเฮาเฮ็ดส่ำนี้ก่อน เฮาสิได้เพิ่มเติมแก้ไขหม่องใดก็จังมาเฮ็ดเอาใหม่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ฟ้าฝนก็ไปแล้วล่ะครับนี่ ทางพุ้นก็แจ้งออกแล้ว เมื่อกี้มานึกว่าสิมาฮอด พอไปปล่อยนี่แหละครับ ก็เลยบ่ได้พาพี่พาน้องมาเฮ็ด ก็เลยฟ้าวเฮ็ดเร่งเฮ็ดครับ แล้วใช้เวลาเกือบชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิโผล่ลงมาหาภูแล้ว ข้างหน้าเดี๋ยวเฮาจังเอาอันผ้าเขียวมากั้นฮอดนี่ก็พอ กับฝั่งทางพุ้น พอปูปลาเขาบ่เต้นนำข้างโต้งข้างตอนนะครับ บ่เลี้ยงปลาใหญ่เขาไปทั่วแล้วครับ เขาบ่ลงมานำช่องน้ำไหลจังซี่ดอก ลงก็ส่วนน้อย ส่วนมากก็สิมีแต่ปลาน้อยนั่นล่ะ ปลาเข็ง ปลาซิว ไปจังซั่นล่ะ เฮ็ดไว้พอได้มา ออกมาไฮ่มานาครับ มายามมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนายามเช้าๆ ได้พาพี่พาน้องมายามโต้งยามตอน เฮ็ดอันนี้ก่อน อันข้างล่างเดี๋ยวน้ำหน่อยจังพาพี่พาน้องมาเฮ็ดใหม่ ไป ข้ามไปฝั่งพุ้นเฮา เดี๋ยวข้างหน้านี่เฮาจังใส่ เอาก้านตาลมาปิดบังอายไว้ ให้เป็นฮ่มเป็นเงาของปูของปลาครับ ถุงอันนี้ก็เอาใส่ทรายมาไว้ กันไว้เพื่อน้ำมันลดลงจักหน่อย เขาสิเอาถุงนี้ลงไปกันน้ำไว้จักหน่อยครับ ให้มันโตน ให้มันเป็นน้ำตก โต่งน้อยตอนน้อยครับ บ่แม่นตอนใหญ่ โต่งใหญ่คือเพิ่น สิมีปูมีปลาลงมาบ่พี่น้องปีนี้ คาป่าอ้อยน้ำปลามันขึ้นไปบ่ได้ครับ น้ำก็มาหลากมามาก สะล้างไปหมด แต่ข้างในได้ยินเสียงปลา สวบปลาบ่อนอยู่ครับ ไปปะนี่ เข้าบ้านตัวสามทิดก็สิไปอาบน้ำอาบท่าก่อน เปียกหมดครับ เปียกหมดยอดเลย บนออกหลอก นี่ของเพิ่นก็อยู่นี่ละ ทุกปีเพิ่นก็เฮ็ดนี่ เจ้าหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนี่ครับ นี่ คลองน้ำมันขึ้นมาจากห้วยมานี่ครับ แล้วก็มันก็สิแยกมาในสระของสามทิดนี่ ไปกะสิลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่ละ มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีเฮามาเฮ็ดตงเฮ็ดตอนน้อย พอได้ออกมายามเบิ่งปูเบิ่งปลาช่วงฝนฟ้าสิหนี ช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ช่วงน้ำสิหมด ช่วงชาวนาเฮาสิระบายน้ำออก ช่วงปลาสิลงหาบวกหาวังเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับบรรยากาศมื้อนี้สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ